สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนุ่นจะมาแนะนำนะคะ ครีมนะคะโลชั่นทาผิวนะ ที่คุณนะคะสามารถใช้ทำให้ผิวขาวขึ้นฟื้นฟูผิวนะคะ ปรับสภาพผิวผิวที่แห้งกร้านนะคะจะค่อยๆนุ่มนุ่มชุ่มชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็นุ่มนะ แล้วก็สินค้าตัวนี้นะคะ จะป้องกันแสงแดดได้ดีด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ 290 บาทจากปกตินะคะ ราคา 390เดี๋ยวให้ดูนะนี่เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะ ถามว่าครีมทุกตัวที่นุ่นนำมาขายใช้เองไหมนะคะนุ่นใช้จริงทุกตัวนะคะ ถามว่าใช้แล้วจะขาวเลยไหมคุณต้องทาเป็นประจำนะคะ อย่างต่อเนื่องไม่มีครีมไหนนะคะ ที่ทาแล้วจะขาวเลยนะ คุณจะต้องพยายามนะคะทาบ่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้ามันขาวแบบขาวครั้งสองครั้งที่ทาเนี่ยมันอันตรายนะคะพวกนี้มันจะมีสารอันตรายอ่ะนุ่นให้ดูเห็นไหมมันจะชุ่มชื่นต่างกันนะคะนี่คือข้างที่ทาข้างที่ไม่ทานะคะ ก็ยังไงนุ่นฝากไว้ด้วยนะคะ กูต้าวิปครีม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นุ่นจะมาทำคลิปนะคะแรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่า วันนี้เขามีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ วันนี้เขามีอะไรอยากจะบอกคุณ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของเขาก่อนนะคะ พลังงานของเขานะคะ เขานะคะได้จัสติสเป็นคนที่มีเหตุมีผลนะคะ รักความยุติธรรมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นนักกฎหมายนะคะ ราศีตุลได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในทำงานราชการก็ได้ หรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเอกสารซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ เขาจะเป็นคนที่รอบคอบนะคะ ควีนถ้วย เขาเป็นคนที่จิตใจดีนะ เป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาจะเป็นผู้หญิงที่มีสองบุคลิกคือนุ่มนวลอ่อนหวานแข็งแกร่ง แต่ถ้าเขาเป็นผู้ชายเนี่ยเขาจะเป็นผู้ชายที่อาจจะอารมณ์อ่อนไหวง่ายนะคะ แล้วก็เป็นคนจิตใจดีมากๆนะคะ ควีนเหรียญ เขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆนะคะ เก็บอาการเก่งด้วย แล้วก็เป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยแสดงออกนะคะ เป็นที่ปรึกษาคนอื่นได้ดีนะคะ แต่ว่าสำหรับตัวเขาเองเนี่ยเขาอาจจะแก้ปัญหาตัวเองไม่ค่อยได้นะคะ หรือว่าอาจจะแบบ ให้ความช่วยเหลือคนอื่นจนบางครั้งตัวเองเดือดร้อนนะ เดทนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์จากใครกับใครมานะคะ หรือเพิ่งเลิก อาจจะทำงานเกี่ยวกับ หมอพยาบาลก็ได้นะคะ เกี่ยวกับพวกความตาย หรือเขาเองอาจจะแบบว่าจบเรื่องราวความรักความสัมพันธ์มา มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ ถ้าลักษณะนะคะที่นุ่นอ่านมาตรงกับเขา แสดงว่าไพ่กองนี้ไพ่คลิปนี้เป็นคลิปของคุณนะคะ คุณสามารถดูต่อได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณ นุ่นขอเป็นตัวแทนของเขานะคะ ในการที่จะบอกเรื่องราวถึงคุณ ซึ่งขอแทนตัวเองว่าฉันกับเธอนะคะ ทุกคนนะคะสามารถสลับคำสรรพนามนะคะได้ไม่จำกัดเพศนะคะ ไม่ว่าคุณจะเพศไหนก็สามารถดูคลิปได้นะคะ ฉันรู้นะว่าคุณเหนื่อย ฉันรู้นะว่าคุณพยายามกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ฉันรู้ว่าคุณรู้สึกยังไง ฉันรู้ แต่ว่าฉันไม่สามารถทำให้คุณรู้สึกดีไปมากกว่านี้ได้เลย ฉันรู้ว่าคุณเหนื่อยมากแค่ไหนอะ แล้วฉันมารู้สึกผิดในวันที่คุณเดินหนีฉันไป ในวันที่คุณแข็งแกร่ง หรือในวันที่คุณมีเส้นทางชีวิตของคุณ คุณอยู่ได้โดยที่ไม่มีฉันแล้ว คุณเดินไปไกลกว่าฉันมากๆในขณะที่ฉันกำลังทำงานหรือฉันไม่ได้มาสนใจคุณ คุณเองก็อยู่กับตัวเองและคุณก็ได้ดูแลตัวเองดีมากๆด้วย พอฉันหันกลับมาอีกที ฉันก็ไม่เห็นคุณอยู่ที่เดิม ไม่เห็นเธออยู่ที่เดิมแล้ว คุณคงไม่รู้ว่าฉันอยากติดต่อสื่อสารกับคุณนะ ในโลกโซเชียลน่ะ ฉันส่องดูคุณทุกวันเลย คุณโพสต์อะไรทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสายตาของฉันหมดเลยนะ ทั้งที่ฉันอยากไปหาคุณมากๆ แต่เส้นทางระยะทางมันไกลมากๆเลยสำหรับเรานะตอนนี้ ฉันได้แต่เฝ้ารอคอยวันที่เราจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะปรับความเข้าใจกับคุณ ฉันน่ะไม่เคยไม่รักคุณเลยนะ ฉันรักคุณมาตลอดแหละ แต่เพียงเพราะว่าฉันไม่ได้แสดงออก ฉันแค่นิ่งๆ เพราะฉันคิดว่าคุณคงจะรับรู้ หรือว่าฉันก็คิดว่ามันคงยังไม่จำเป็นที่จะบอกคุณตอนนี้ จนกระทั่งวันที่คุณเดินจากฉันไป ฉันถึงได้รู้ว่าฉันสูญเสียสิ่งที่มีค่า ฉันเพิ่งรู้ว่าการไม่มีคุณเนี่ย มันเจ็บปวดมากเลยนะ แล้วคุณคงไม่รู้ว่าตอนนี้ฉันแอบดูคุณบ่อยๆ คุณดูสวย คุณดูหล่อ คุณดูมีเสน่ห์ คุณดูน่าค้นหากว่าแต่ก่อนเยอะเลย ซึ่งมันมีอะไรที่ฉันรู้สึกว่าฉันถูกต้องมน โดนคุณสะกดหัวใจไว้ หรือโดนคุณแบบ สะกดไม่ให้รู้ ไม่ให้ไปไหนได้อะ ในหัวในความคิดฉันมีแต่เรื่องราวของคุณเต็มไปหมดเลยนะ ฉันเหมือนคนที่ดูแลความรักไม่ได้ ฉันเหมือนคนที่ทำให้ความรักที่ดีๆมันแตก มันพัง มันสลายไป ฉันเพิ่งรู้ว่ารักแท้ดูแลไม่ได้มันเป็นแบบนี้นี่เอง ฉันไม่รู้จะพูดยังไงให้เธอกลับมา ฉันไม่รู้ว่าจะขอโทษยังไง ให้มันสมกับสิ่งที่ฉันเคยทำผิด คนเราอ่ะจะมารู้ค่าก็ในวันที่มันสายไปจริงๆ ฉันรู้ซึ้งคำนี้แล้วนะ เธอเหมือนแสงสว่าง เธอเหมือนแสงอาทิตย์ แต่ตอนนี้ฉันทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว ฉันทำได้แค่จ้องมอง ฉันไม่กล้าที่จะเข้าไปใกล้ๆเธอ ไม่กล้าที่จะไปขอโอกาสกับเธอ เพราะถ้าเข้าไปฉันรู้ดีว่าเธอต้องเดินหนีฉันแน่ๆเลย ฉันไม่สบายใจจริงๆนะ แต่ฉันทำอะไรไม่ได้ อย่างน้อยแค่กลับมาเป็นเพื่อนหรือกลับมาคุยกันสักหน่อยก็ยังดีอ่ะ ขอแค่ฉันได้กลับเข้าไปในชีวิตเธออ่ะ เธอจะให้โอกาสฉันได้ไหม ฉันน่ะจะไม่ทำให้เธอเสียใจอีกแล้วนะ ฉันจะทำให้เธอมีแต่ความสุข ตอนนี้ฉันพร้อมแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเงินความสุขฉันให้เธอได้แล้วนะ ขอโทษที่เคยทำให้รอ ขอโทษที่ไม่เคยเห็นเธอในสายตาหรือว่าไม่ได้รีบบอกความในใจให้เธอรู้เร็วกว่านี้ ที่ฉันเฉยชาไม่ใช่ว่าฉันไม่รักนะ ฉันรักมาโดยตลอด แต่ฉันคิดว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะพูดเท่านั้นเอง ฉันจนอาจจะลืมไปว่าบางทีเธอก็อาจจะรอคำพูดคำว่ารักหรือคำว่ารู้สึกดีหรือว่าสถานะที่ชัดเจนจากฉัน ฉันขอโทษจริงๆนะ กลับมาเถอะ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม เป็นเพื่อนก็ได้ ฉันขอโอกาสเธอแค่นี้แหละ ถ้าเธอให้โอกาสฉันส่งสัญญาณมาบอกฉันหน่อยนะ ฉันพร้อมที่จะรับสัญญาณจากเธอ ฉันพร้อมที่จะกลับมาดูแลหัวใจเธอ ทิ้งปัญหาต่างๆแล้วกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ให้อภัยฉันเถอะ แล้วฉันสัญญาว่าฉันจะแสดงออกถึงความรักที่มีต่อเธอให้มากขึ้น จะแสดงออกทุกสิ่งทุกอย่างที่มีต่อเธอให้ชัดเจนมากกว่านี้ ความรักของเราจะเป็นความรักที่มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความโรแมนติก เป็นความรักที่หวาน จะไม่ทำให้เธอเสียใจ จะไม่ทำให้เธอร้องไห้หรือผิดหวังอีกแล้ว จะไม่ทำตัวเย็นชาแบบนั้นอีกแล้ว ขอแค่เธอให้โอกาสฉัน และฉันก็หวังว่าถ้าเธอได้ยินข้อความนี้ เธอได้ยินสิ่งที่อยู่ในใจฉัน เธอจะคิดทบทวนมันอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เธอจะตัดสินใจ ทิ้งโอกาสฉันไป ได้โปรดจงทบทวนอีกครั้งเถอะนะ นี่คือข้อความสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณในวันนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวที่เขาเคยทำผิด เขาอาจจะเคยเป็นคนที่เย็นชาในความรัก หรืออาจจะบ้างาน หรืออาจจะไม่ค่อยให้ความสนใจคุณ วันนี้นะคะ เขารู้ซึ้งแล้วนะว่าคุณคือคนสำคัญ ก็อยู่ที่ตัวคุณนะคะว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหม ก็นุ่นเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณได้เจอความรักที่ดี ขอให้คุณสมหวังในความรัก ขอให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จกับเรื่องของความรักนะคะ มีความสุขนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทานสแตมป์ให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกดวงนะคะ ที่ทักมาดูดวงส่วนตัว เดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณนะคะที่สั่งซื้อครีมกูต้าวิตครีมกันนะคะ ตอนนี้นะคะจัดโปรโมชั่นนะคะ ขวดละ 290 บาทจากปกติ 390 หรือคุณจะสั่งเป็นชุดก็ได้นะคะ มีกูต้าวิตครีม 2 ขวด แล้วก็เจลมะขามป้อม 2 ขวดนะคะ ในราคา 500 บาทจากปกติ918 บาทนะคะ ยังไงนุ่นฝากด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย